มองเห็นไหมคะใต้ต้นไม้ที่อยู่บนหน้าผาสูงนะตัวนี้มีชื่อว่ากวางผา กวางผาเขาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับพวกแพะแกะที่มีเขาเล็กสั้นอยู่บนหัวนะสีขนก็เทาอ่อนจนถึงแดงคล้ำเลย เป็นสัตว์ที่ชอบอาศัยอยู่บนที่สูงหน้าผาสูงมากค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 ฟุตเลยทีเดียวนะคะปีนป่ายตามหน้าผาสูงได้คล่องแคล่วเป็นอย่างดี และยังเป็นสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยเราอีกด้วย ปัจจุบันก็อนุรักษ์ไว้ในดอยม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในดอยหลวงเชียงดาวก็มีนะคะโอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อมาชมสัตว์ตัวต่อมา เดี๋ยวมาชมด้านขวามือเช่นเดิมค่ะ มองบนหน้าผาด้านบนเลย มองเห็นไหมคะ สีดำๆหน่อยนะอีกตัวกำลังจะลงไปด้านล่างแล้วนะคะ ตัวนี้คือเลียงผานะเลียงผาเป็นญาติเดียวกันกับกวางผาตัวแรกเมื่อกี้เลย แต่ว่าตัวจะใหญ่กว่าค่ะขนสีดำทั้งตัวมองเห็นไหมคะ เขาไปอยู่บนหน้าผาสูงสุดนี่ก็ชอบอยู่บนที่สูงบนหน้าผาสูงนะคะ เป็นสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยเราด้วย เพราะสมัยก่อนคนนิยมล่าเขาเป็นจำนวนมากนั่นเองเดี๋ยวเดินทางกันต่อไปชมตัวต่อมาค่ะ อยู่ด้านขวามือเช่นเดิม ตัวนี้เขาสวยมากมองเห็นกันไหมคะ อยู่ตามซอกหินซอกผาตัวนี้คือแกะบาบารีนะ แกะบาบารีหรือว่าแกะภูเขา มีถิ่นกำเนิดในแถบภูเขาสูงนะแอฟริกาทางด้านตอนเหนือ ลักษณะเด่นก็ตามลำตัวค่ะ มีแผงที่คอแล้วก็แผงที่สองขาหน้า เขาสวยงามเลยนะ คล้ายกับรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเลยทีเดียว แกะบาบารีนี้เขาเป็นสัตว์ที่สามารถปีนป่ายตามหน้าผาสูงๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะไปชมตัวต่อมานะเข้าสู่ส่วนด้านหน้า เป็นส่วนปล่อยสัตว์อิสระโซนแรกนั่นก็คือโซนของน้องกวางนะ และในโซนของกวางนั้น หากเขาเข้ามาใกล้รถข้างรถต้องขอความร่วมมือทุกท่าน ไม่สัมผัสนะไม่สัมผัสแล้วก็ไม่นำอาหารด้านนอก เข้ามาป้อนสัตว์ภายในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีด้วยนะ ตรงนี้ต้องขออภัยแล้วก็ต้องขอความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเข้ามาใกล้นักเที่ยวสามารถบันทึกภาพบันทึกวิดีโอถ่ายรูปเซลฟี่นะกับน้องได้ค่ะ ซ้ายมือจะมีอยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยวไปดูกันด้านหน้าเยอะแยะมากมายเลย ในโซนนี้มีกวาง4ชนิด4สายพันธุ์ด้วยกันนะซ้ายมือ ที่กำลังกินน้ำอยู่เป็นกวางลูซ่านะกวางลูซ่าสีน้ำตาลเข้มนะคะส่วนที่กำลังเดินอยู่ตัวเล็กๆนั้นเป็นเนื้อทรายนะคะอันนี้ก็เนื้อทรายเห็นไหมคะตัวเล็กๆน่ารักมากนะคะเนื้อทรายเป็นกวางขนาดเล็กค่ะสีน้ำตาลเข้มนะคะขาหน้าต่ำกว่าขาหลังท้องป่องๆตาสวยๆนั่นคือเนื้อทรายนะพบได้ในต้นไม้ค่ะประมาณ5ตัวตรงนั้นก็เป็นเนื้อทรายอีกเช่นเดียวกันนะคะนอกจากเนื้อทรายแล้วนักเที่ยวมองด้านขวามือในร่องน้ำแป๊บหนึ่งนะขวามือในร่องน้ำละองละมั่งนะนี่คือละองละมั่งกวางป่าของประเทศไทยเรานี่เองสวยมากค่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยโค้งงอเหมือนตัว C ในภาษาอังกฤษเลยนะคะเขาสวยที่สุดในโซนเลยก็ว่าได้นะละองละมั่งของประเทศไทยเราส่วนซ้ายมือถัดมากวางชิกะนะคะกวางชิกะหรือว่ากวางชีกาลักษณะก็จะมีจุดขาวจางๆตามลำตัวเป็นกวางที่ภาษาญี่ปุ่นก็ยังแปลว่ากวางอีกด้วยนะคะและสำหรับกวางทุกชนิดเขาก็จะมีเขาในเฉพาะตัวผู้ ส่วนตัวเมียไปแล้วงอกขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วยฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเห็นกวางเขาหักเขาเดียวไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังผลัดเขาอยู่นะเดี๋ยวเขาใหม่เขาก็จะงอกขึ้นมานั่นเองค่ะ โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยและสำหรับทางเข้าทางออกของเราตรงนี้ก็จะสั่นกันนิดนึงนะเป็นสะพานป้องกันสัตว์ที่มีกีบเท้าเดินออกนอกโซนนะน้องกวางสัตว์ที่มีกีบเท้าเดินออกนอกโซนไม่ได้ค่ะเดี๋ยวของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะเดี๋ยวไปชมสัตว์ตัวต่อมานะตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยทางด้านตัวใหญ่มากนะคะสัตว์ตระกูลเดียวกับวัวป่าขนาดใหญ่ตัวใหญ่โตล้ำสันเลยโตเต็มวัยสูง2 เมตรน้ำหนักตัวประมาณ 1,000 กิโลกรัมนะคะหากว่ายืนขึ้นแล้วก็ค่ะลงไปด้านล่างเลยค่ะนี่คือนิลกายนะคะนิลกายนะเป็นสัตว์ที่พบได้ในแถบประเทศอินเดียลักษณะเด่นจะเหมือนสัตว์3ชนิดรวมกันในตัวเดียวมีหน้าเหมือนกวางนะมีแผงคอเหมือนม้าแล้วก็มีลำตัวที่เหมือนวัวนะที่เราเห็นอยู่เป็นเพศเมียค่ะหากว่าเป็นเพศผู้นะเขาจะเป็นสีเข้มออกสีดำมีเขาเล็กๆด้วยนะเขาเป็นสัตว์จำเรียโซนนะคะหากพูดถึงออสเตรเลียโซน เราก็จะคิดถึงสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องเรามีจิงโจ้
นั่นนั่นนั่น
นะคะมีทั้งสองข้างทางรถเลยทางด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือแต่ว่า ซ้ายมือมีตัวเล็กด้วยค่ะ มองเห็นไหมคะใต้ต้นไม้นะคะและนอกจากจิงโจ้แล้วทางด้านซ้ายมือของเรายังมีขวามือก็มีนะนกอีมูนะคะมีจิงโจ้กับนกอีมูค่ะตัวที่ลักษณะคล้ายๆกับนกกระจอกเทศแต่ขนาดตัวเนี่ยเล็กกว่าอยู่มากเลยทีเดียวนี่คือนกอีมูนะคะนกอีมูกับจิงโจ้นะจิงโจ้ของเราในตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะนอนอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็มีนะโอ้ดูท่านอนของเขาท่องเที่ยวมองด้านซ้ายมือตรงนี้มีลูกในกระเป๋าหน้าท้องด้วยนะคะมองเห็นว่าตัวที่ท้องใหญ่ๆป่องๆหน่อยตัวสีฟ้าเทานะเห็นมีโผล่ออกมานิดนึงนะมีลูกในกระเป๋าหน้าท้องนะลองสังเกตดูค่ะนะเดี๋ยวมาแนะนำชื่อในโซนนี้มีชื่อว่าจิงโจ้แดงนะจิงโจ้แดงเขาเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะแต่ว่าดูไปแล้วอาจจะดูไม่ใหญ่มากเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขายังไม่โตเต็มวัยนะหากเล็กก็พวกจิงโจ้จะมีพวกวอลลาบี้ที่ท่านสามารถดูได้ในโซนเดินนะตัวผู้เป็นสีน้ำตาลแดงตัวเมียเป็นสีฟ้าเทามีกระเป๋าหน้าท้องในเฉพาะตัวเมียอีกด้วยนักท่องเที่ยวสามารถช่วยกันมองหาดูได้อีกนะคะตัวเมียตัวไหนที่ท้องใหญ่ๆป่องๆหน่อยอาจจะมีลูกเล็กๆอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องเขาก็ได้เห็นด้านขวามือตรงนี้กันไหมคะตัวที่ท้องป่องๆยื่นๆออกมา เห็นท้องเขาขยับไหม
อ๋อ
ในท้องขยับนิดนึงตัวนี้มีลูกในกระเป๋าหน้าท้องนะคะและลูกเล็กๆของจิงโจ้ค่ะเมื่อออกมาเราจะเรียกกันว่าโจอี้นะคะโจอี้น้อยๆนะอยู่กับแม่ของเขานะคะเดี๋ยวมองหาอีกเผื่อตัวไหนมีลูกแล้วนะอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องแม่ถึง8
มีลูกอยู่ข้างใน ลูกอยู่ข้างใน
เดือนเลยตอนนี้มองด้านขวามือมีตัวเล็กของจิงโจ้ด้วยมองเห็นโจอี้ไหมคะ โจอี้น้อยๆนะเห็นไหมคะตัวเล็กๆค่ะออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องแม่แล้วก็มีนะมีโจอี้น้อยๆด้วยนะคะ ตัวเล็กน่ารักเลยทีเดียว แล้วจิงโจ้นี่เป็นสัตว์ที่กระโดดได้ไกลด้วยนะ ประมาณ 8 เมตรนะ กระโดดได้สูงก็ประมาณ 3 เมตรเลย แต่กระโดดไปด้านหน้าได้อย่างเดียว กระโดดถอยหลังไม่ได้นะคะ และหางของจิงโจ้ก็แข็งแรงมากค่ะ เปรียบเสมือนกับขาที่ 3 ของเขาเลย เป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดีนะ แต่ว่ามีประสาทสัมผัสของจมูกและหูที่ดีมากกันเลย เดี๋ยวมาแนะนำให้ฟังกันอีกรอบสำหรับตัวเดิมจากบนเหนือ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเขตของแอฟริกาโซนกันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปชมสัตว์ตัวแรกของแอฟริกาค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ เรามีแรดนะ นี่คือแรดนะคะ มี 2 ตัว อีกตัวด้านหน้ากำลังนอนอยู่เลย ตัวนี้คือแรดขาว แรดขาวนะเป็นสัตว์บกที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 รองจากช้างและยังใหญ่ที่สุดใน 5 สายพันธุ์ ปกติแรดมีอยู่ 5 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ แรดขาวนี่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ลักษณะเด่นของเขานั้นก็จะมีปากแบนเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีนอสองนออยู่บนหน้า นอหน้าจะยาวกว่านอหลังนะ นอของแรดที่เราเห็นก็ไม่ใช่กระดูกค่ะ แต่ว่าเป็นเคราตินไฟเบอร์ ก็คือคล้ายๆเส้นผมหรือว่าเฉลี่ยก็ประมาณ 3 ตันหรือว่า 3,000 กิโลกรัม เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเรามีอยู่ 2 ตรงกลางที่เป็นทะเลสาบก็จะมีสัตว์จำพวกอัลปาก้า นกฟลามิงโก วอลลาบี้ ลีเมอร์ ฮิปโปแคป เมียแคท สัตว์เล็กสัตว์น้อยมากมายหลากหลายสายพันธุ์เกือบ 2 หมูป่ากันบ้าง อันนี้ไม่ใช่หมูป่าธรรมดาค่ะ ด้านขวามือเขาคือหมูป่าแม่น้ำแดงนะคะ หน้าตาน่ารักกันเลยใช่ไหมคะ หมูป่าแม่น้ำแดงหน้าตาจะคล้ายๆกับพี่พูม่าในการ์ตูนเรื่อง Lion King นะคะ บนใบหน้าเขาเนี่ยจะมีสีดำๆนะ เหมือนสวมหน้ากากอยู่ด้วยนะ มีขนเล็กๆที่ปลายหูก็เหมือนใส่ต่างหูเลยนะ สีสันสะดุดตาและยังเป็นสัตว์ที่กินไม่เลือก พืชผักผลไม้สัตว์เลื้อยคลานกินได้นะ ว่ายน้ำเก่ง วิ่งก็เร็วอีกด้วยนะ เป็นหมูป่าชนิดหนึ่งค่ะที่ชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำแถวแอฟริกา เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ เข้าสู่ด้านหน้า ด้านหน้าของเราก็จะเป็นเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เลี้ยวมองด้านขวามือ มีสองอนาคตนะ มองเห็นลูกเขาไหมคะ ถ้านับรวมวันนี้ก็ประมาณวันที่ 3 พอดีนะคะ มองเห็นไหมคะ สมาชิกใหม่ของเราค่ะ เกิดมาพร้อมกันเลยนะ มองค่ะ ตัวเล็กๆลูกของเขานะ ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้า Wildebeest หรือว่าเจ้า Wildebeest นะคะ ตัวที่อยู่ในสารคดีนะ เวลาอพยพข้ามแม่น้ำเยอะๆชอบตกเป็นอาหารของจระเข้งาบกินเป็นประจำนะคะ เมื่ออพยพนอนหลบอยู่นะ ข้างๆกับต้นไม้นะ 3 ตัวด้วยกันเลยนะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันต่อเข้าสู่ด้านหน้า ยินดีต้อนรับนักเที่ยวทุกท่านเข้าสู่แอฟริกาโซนนะ พี่ยีราฟซ้ายมือขวามือนะคะ ในโซนนี้อย่าลืมนะคะ สัตว์เข้ามาใกล้ ขอความร่วมมือทุกท่านไม่สัมผัสโดยเด็ดขาดเลย แต่ท่านสามารถบันทึกภาพบันทึกวิดีโอถ่ายรูปเซลฟี่ ซ้ายมือนี่คืออีแลนด์นะ นี่คืออีแลนด์ค่ะ เป็นสัตว์จำพวกแอนติโลปนะ แอนติโลปที่มีโครงสร้างแข็งแรงที่สุดของแอฟริกาเลย ขวามือตรงนี้ก็มีค่ะ คล้ายกับกวางนะ ลำตัวคล้ายกับวัวค่ะ เขายาวเขาสวยมีเขาทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียเลย แต่ว่าเขาเพศผู้จะใหญ่กว่านะ มองด้านขวามือก็ได้ อยู่ใกล้ๆนะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เลย ตัวนี้มีขนบนหน้าผากด้วยค่ะ นั่นบ่งบอกถึง อายุที่เยอะมากขึ้นนะตัวไหนที่มีขนบนหน้าผากก็อายุเยอะแล้วตัวไหนที่ยังไม่มีขนก็แสดงว่าเขายังเป็นในช่วงวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวด้านหน้าโอ้มียีราฟอยู่ด้านในหัวใจด้วยหากนกกระจอกเทศม้าลายเข้ามาใกล้ขอความร่วมมือไม่สัมผัสโดยเด็ดขาดเลยนะด้านหน้ามียีราฟมาแล้วพนักงานต้อนรับประจำโซนเขามากับน้ำลายที่ยืดของเขาเลยนะคะท่านใดที่นำอาหารขึ้นมาบนรถอย่าลืมซ่อนไว้ให้ดีๆนะเพราะว่ายีราฟเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสดีเยี่ยมเลยนะถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับน้องนักท่องเที่ยวค่ะมาไนท์ซาฟารีทั้งทีนะเราต้องมีรูปเซลฟี่กับยีราฟนะคะไหนด้านซ้ายมือโอ้ซ้ายมือตัวใหญ่มาก ถ่ายรูปคู่กับน้องเลย ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะนักท่องเที่ยวค่ะบางทีถ่ายรูปอาจจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะขยับมาส่องมาส่องนะโอ้ส่องทางด้านซ้ายมือขวามือเลยนะ ถ่ายรูปคู่กับน้องได้นะคะ มาส่องแล้วนะมาส่องทักทายพนักงานประจำโซนของเรา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะลง Facebook IG Story อย่าลืมแท็กเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกันด้วยนะชวนกันมาเที่ยวกันเยอะๆนะแต่ม้าลายถ่ายรูปได้ห้ามสัมผัสนะม้าลายนี่ต้องระวังกันนิดหนึ่งเพราะว่าม้าลายเป็นสัตว์ที่มีฟันคมค่ะเขามีฟันบนและฟันล่างเหมือนมนุษย์คนเราเลยนะคะแล้วก็นิสัยจะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวได้ง่ายด้วยด้านหลังค่ะถ่ายรูปกับยีราฟได้แต่ห้ามสัมผัสก็พอนะคะโบกมือโบกไม้ได้แต่ห้ามสัมผัสน้องค่ะเพื่อเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะม้าลายมีเยอะรวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่แล้วปกติม้าลายจะเป็นม้าตัวสีดำนะม้าตัวขาเขาเนี่ยแข็งแรงมากค่ะทำให้วิ่งได้เร็วนะ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยถ้านักท่องเที่ยวมองไปซ้ายมือด้านในเห็นลูกม้าลายไหมคะ มีลูกม้าลายด้วยนะน่าจะเพิ่งเกิดได้ไม่นานมานี้นะมีตัวเล็กๆของม้าลายมองเห็นไหมคะอยู่ในสุดนู้นเลยนะที่กำลังยืนอยู่กับแม่ของเขานะคะลายของม้าลายนอกจากความสวยงามแล้วยังใช้อำพรางตัวจากสัตว์นักล่าได้ด้วยอำพรางตัวยังไงคะสัมภาระระวังตกลงจากรถกันด้วยค่ะผู้ปกครองอย่าลืมดูแลบุตรหลานน้องๆหนูก็ด้านขวามือนะนี่คือสัตว์จำพวกแอนทิโลปนะคะสัตว์จำพวกแอนทิโลปหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกวางวัวแพะแกะนะผสมรวมกันตัวนี้คือแอนทิโลปไม้พุ่มที่มีความสูงที่สุดของแอฟริกาชื่อเรียกของเขาคือกูดูใหญ่ค่ะเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจง่ายนะ <laughs> วิ่งไปแล้วนะด้านขวามือซ้ายมือนะมีเขาในเฉพาะตัวผู้ตัวผู้อยู่ในสุดมองเห็นไหมคะตัวผู้ขวามือริมกำแพงเขายาวมากนะคะเขายาวเขาสวยหากว่ามายืนข้างรถเราเนี่ยเขาสูงเกือบหลังคารถเราเลยทีเดียวนะตัวนี้ใช้เวลาบิดเกลียวเกือบ5 ปีนะคะมีเขาในตัวผู้เท่านั้นนะชนิดนี้ตัวเมียจะไม่ นอนแช่น้ำอยู่นะคะ สองตัวด้วยกันเลยนะนอนแช่น้ำค่ะฮิปโปโปเตมัสกิจกรรมส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะชอบอยู่ในน้ำมากไม่ว่าจะเป็นการนอนการผสมพันธุ์หรือแม้แต่การให้นมลูกนะชอบอยู่ในน้ำเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่า ลุกขึ้นมาแล้วนะลุกขึ้นมาทักทายน้ำเที่ยวไหมคะอ้าปากโชว์หน่อย โอ้ ทักทายนักท่องเที่ยวนะคะทักทายนักท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะแต่ว่าที่จริงแล้วค่ะ การอ้าปากที่เราเห็นเมื่อกี้ นี่ไม่ใช่การขออาหารนะนี่เป็นการขู่นะกำลังขู่เราอยู่นะเมื่อมีคนเข้ามาใกล้บริเวณอาณาเขตเพราะว่าฮิปโปเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตมากๆนะคะแล้วเขามีฟันกรามที่แข็งแรงมากนะสามารถอ้าปากได้กว้าง 180 องศาเลยเดลต้าพาวโซนตอนนั้นมีสัตว์นักล่านานาชนิดเลยเดี๋ยวก็ลงจากรถจะแนะนำให้ฟังกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้มาชมซ้ายมือกันก่อน ซ้ายมือด้านในรั้ววัวแดงนะคะวัวแดงค่ะด้านในเลยตัวผู้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆตามอายุ ยิ่งอายุเยอะมากเท่าไหร่ก็จะเข้มเกือบเป็นสีดำทั้งตัวตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนออกส้มๆในน้ำในโคลนคือควายหรือกระบือไทยของเรานี่เองนะคะอันนี้ก็เป็นกระบือบ้านค่ะที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเราได้เลี้ยงแล้วก็อนุรักษ์ไว้นั่นเองค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปชมสัตว์อีก2ชนิดสุดท้ายของซาวาน่าซาฟารีโซนนะคะก่อนที่เราจะไปชมวัวเขาใหญ่ที่เรามองด้านขวามือกันก่อน ช้างเอเชียนะคะอ๋อเล่นน้ำสนุกสนานกันเลยทีเดียวน่ารักมากนะช้างเอเชียของเราค่ะทางด้านขวามือแล้ว ปกติก็จะมีงาในเฉพาะตัวผู้ส่วนตัวเมียจะไม่มีงานะแต่ก็แบ่งย่อยไปอีก ตัวเมียตัวใดงายื่นประมาณ 10 เซนติเมตรนะงานั้นเราก็จะเรียกว่าขนายแต่หากว่าตัวผู้ตัวใดงายื่น 10 เซนติเมตรเราจะเรียกว่าช้างสีดอนแต่ว่าถ้าเป็นช้างของแอฟริกานี่เขาจะมีงาทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียเลยนะคะใบหูก็จะใหญ่กว่าช้างเอเชียเราอยู่ช้างเอเชียแล้วเดี๋ยวเราไปชมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เขาใหญ่มากค่ะทางด้านซ้ายมือวัววาตูซีนะคะเขาใหญ่มากนะปัจจุบันสามารถพบวัววาตูซีได้ทั่วโลกเลย แต่ว่าบรรพบุรุษจะมาจากแอฟริกาทางด้านตอนเหนือนะคะสมัยก่อนนี่เคยมีการลงเกนส์บุ๊กด้วยว่าเป็นสัตว์ที่มีเขาใหญ่ที่สุดนะแล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยเขาในข้างละประมาณ 45 กิโลกรัมเลยบรรพบุรุษเขานั่นแต่นี่ก็